ทำคอนเทนต์ยิ่งใหญ่ระดับประเทศอีกแน่นอนครับเป็นบะหมี่ราเมงชามยักษ์ หกจุดห้า กิโลครับผมโอ้โหมันใหญ่มากครับคุณผู้ชม challenge ราเมงเนื้อสามชั้น หกจุดห้า กิโลอ่ะเริ่มแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่อง NAT VS Food ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมที่บ้านคุณนบนะครับ หรือว่าเฮียนบรสดีเด็ดนั่นเองครับผม และวันนี้เนี่ยผมก็เอากระเช้ามาฝากเฮียด้วยครับ แต่ว่าเมื่อกี้เฮียเพิ่งโทรมา เฮียบอกว่าเฮียไม่อยู่ร้าน <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะฝากพนักงานไว้ให้เฮียแล้วกันครับผม ก็บอกเฮียว่าเฮียมีของนะครับ เฮียอย่าลืมเอานะครับผม เดี๋ยวพนักงานเฮียขโมยกลับบ้านนะครับ หยอกเล่นครับผม วันนี้ครับผม ผมมาร้านเฮียนบครั้งนี้ แน่นอนครับว่าวันนี้ผมจะมาทำสถิติทำคอนเทนต์ยิ่งใหญ่ระดับประเทศอีกแน่นอนครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำเป็น challenge เป็นบะหมี่ราเมงชามยักษ์ หกจุดห้า กิโลครับผมสถิตินี้ผมเคยทำไว้เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคุณผู้ชมสถิตินี้ผมทำไว้กับช่องเฮียยงนักก้าหมื่นแก้วนะ สถิติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า นาทีกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันลองกลับไปดูคลิปที่ช่องเฮียยงได้นะครับ แต่ว่าวันนี้คือแนทอยากรู้ครับว่าตอนนี้ผมจะเก่งขึ้นมากน้อยเพียงใดหลังจากที่ผ่านมา หรือผมจะอ่อนลง อันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในร้าน เพื่อให้ไม่มีการรอช้าครับ ก่อนเริ่มคลิปกันวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง NAT VS Food ด้วยนะครับผม เราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่า คุณผู้ชม let's go สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เฮียนบไม่อยู่ใช่ไหมครับ เฮียนบไม่อยู่ เดี๋ยวผมรบกวนฝากเช้าให้เฮียหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเค งั้นตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสั่งราเมงก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันว่า หกจุดห้า กิโลที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหน แต่ผมบอกเลยว่าใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็โคตรเยอะเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันคุณผู้ชม โอ้ยมาแล้วคุณผู้ชม หกจุดห้า หกจุดห้า กิโลโอ้ย โอ้ยโอ้ยมันใหญ่มากครับคุณผู้ชม โอ้ย ปวดหลังถึงขั้นปวดหลังเลยครับผมโอ้ หกจุดห้า กิโลครับท่านผู้ชมเชื่อตื่นเต้นว่ะ โอ้ยคือห่างหายไปนานมากกับหน้าตาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมดูสิว่ามันแบบ เนื้อสามชั้นจุกๆกับเส้นแบบเต็มๆครับผมไข่อีกประมาณเอ่อเจ็ดฟองน้ำซุปอีกสองกิโลนะครับ เมื่อกี้กูดีๆอยู่แล้วพอเห็นแล้วง่วงแล้วว่ะตอนเนี้ย เริ่มง่วงเลยวะเห็นแล้วแบบ แป๊บนึงนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเซตฉากแป๊บนึงนะคุณผู้ชม เอากี่นาทีดีคุณผู้ชม คอมเมนต์ คอมเมนต์กดไลค์ด้วยขอกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วยนะอันนี้สถิติแบบระดับประเทศระดับโลกได้เลยนะคุณผู้ชมวันนี้ที่ผมจะมาทำมาครับคุณผู้ชม ใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้จังหวะนี้ต้องกดแล้วครับผมหรือถ้ายังไม่ได้กดตัดสินใจก่อนก็ได้รอดูผมกินเสร็จแล้วคุณค่อยตัดสินใจว่าคุณอยากจะกดหรือไม่กด <laughs> ให้ทางเลือกคุณนะครับคุณผู้ชมขอบคุณนะครับ ครับนึงนะคุณผู้ชมตื่นเต้นมากเลยผมอาจจะลีลานิดนึงแต่ผม คือมันตื่นเต้นมากคุณผู้ชมมันเป็นแบบคอนเทนต์ที่ท้าทายแล้วมันเป็นสถิติของผมอ่ะผมต้องมุ่งมั่นและตั้งใจและมีสมาธิสูงมากนะครับผม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ครู ครูจะบ้าตายไอ้เชี่ยเฮ้ยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เนี่ย กดดันคือคนมองทั้งร้านคุณผู้ชมจริงพนักงานมองเยอะมากนะครับแล้วก็มีคนอื่นๆด้วยผมกดดันจริงถ้าพร้อมแล้วครับวันนี้ challenge ราเมงเนื้อสามชั้น หกจุดห้า กิโลจะเริ่มใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะเริ่มแล้วครับ แค่เนื้อล้วนๆนะประมาณกี่โลนะ สองจุดห้าหรือสาม
สอง สามโลสามโลครับผม
อืม เนื้อหนึ่งจุดสามโล
เอาเรื่อง
อืม โหเนื้อสามโลเลยวันนี้ มันเข้ากับครั้งที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย เหมือนรอบนี้จะเยอะมากเลยนะ อืม ดูนั่น ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว
ห้านาทีสิบห้าครับผม เวลาดีมากครับผม หกจุดสี่ศูนย์
เวลาดีมาก กูเริ่มแย่ ผมว่ามีอะไรผิดพลาด เนื้อสามโลใช่ไหม
ใช่ฮะ
เส้นสองโลใช่ไหม
ใช่ครับผม
เป็นเท่าไหร่
เป็นห้าครับผม
บวกน้ำอีกเท่าไหร่หนึ่งจุดห้า
สองโล
น้ำสองโลเป็นเท่าไหร่
เป็นเจ็ดครับผม <laughs>
ไข่อีกเจ็ดฟองคิดว่าเท่าไหร่
ตีไปฟองละห้าสิบ สามสี่ร้อยกรัมได้ครับผม
อืม
เป็นเจ็ด
ถ้าคำนวณเป๊ะๆเป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นประมาณเจ็ดจุดสี่ครับผม
เจ็ดจุดสี่
อ่า
แต่บอกว่า หกจุดห้า โอ้ my god กูว่าแล้ว เท่ากับว่าปีนี้ก็กินเยอะกว่าปีที่แล้วดิ
ใช่ครับผม
อืม คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ตอนที่ผมมาทำ หกจุดห้า กิโลมัน สองสาม ปีแล้ว คือเชฟคนทำนะครับ เขาก็อาจจะกะสัดส่วนผิดพลาดหรือว่าลืมไปบ้างจาก หกจุดห้า มันเลยกลายเป็น เจ็ดจุดสี่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับผม ผมสู้ตายคุณผู้ชม ถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับผมนะ
สิบเอ็ดนาทีสิบวิครับผม
เป็นนักกิน มันไม่ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม
สิบสามจุดสี่ศูนย์ครับผม ใกล้จะหมดแล้วนะ
ใช่กระเพาะกูใกล้จะหมดแล้ว แน่นมากเลย มั่นใจเลย มันไม่ใช่ หกจุดห้า กิโลเคยกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบห้าจุดสามศูนย์ครับผม สิบเจ็ดนาทีครับผม สิบแปดนาทีครับผม สิบแปดจุดสามศูนย์ สิบแปดจุดห้าศูนย์ครับผม
โอ้ยโคตรอิ่ม ผมว่าอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่น่าจะใช่ หกจุดห้า กิโลงั้นเดี๋ยวผมคาใจผมขอ เรียกคนทำคนทำคนทำออกมาดีกว่าพี่พี่ออกมาหน่อยครับรบกวนหน่อยพี่ รบกวนหน่อยพี่สวัสดีครับรบกวนหน่อยพี่คือวันนี้ผมต้องบอกก่อนตอนเขาทำนะครับเขาทำไว้ผมไม่ได้ไปไปยืนดูตอนเขาชั่งนะแต่พี่เขาเป็นคนชั่งเองแล้วก็คือผมมาถ่ายไม่ทันแหละเขาเตรียมของไว้ก่อนพอดีผมนัดเฮียเออเฮียนบไว้ก่อนให้เขาเตรียมของไว้ให้พนักงานเขาเลยเตรียมของไว้ให้ก็คือสรุปวันนี้พี่ทำมาเป็นเส้นกี่กิโลนะพี่
สองโล
เส้นสองกิโลแล้วก็ตัวเนื้อเนื้อกี่กิโลพี่
สามโล
สาม ห้าแล้วก็น้ำซุปกี่กิโลนะพี่วันนี้
สองโล
สองกิโลเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วนะครับแล้วก็ เอ่อ
ไข่เจ็ดฟอง
ไข่เจ็ดฟองใช่ไหมประมาณก็ตีที่เราตีเลยเมื่อกี้ประมาณสี่ร้อยกรัม ก็เป็น เจ็ดจุดสี่ กิโลนะครับผมคุณผู้ชม หกจุดห้า กลายเป็น เจ็ดจุดสี่ ครับวันนี้คุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับผมก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าเอาจริงมันก็น้ำหนักมันเกินกว่าที่คาดเยอะเยอะไปประมาณเก้าขีดเนาะเกือบโล แต่ว่าวันนี้มันก็โอเคแหละก็คือถ้ามันเป็นน้ำหนักเดิมอ่ะผมก็มั่นใจว่ามันจะเร็วกว่านี้อีกในระดับหนึ่งเลยแต่วันนี้เวลาที่ผมทำไปทั้งหมดนะครับ สิบแปดนาทีจุดห้าศูนย์นะก็คือน้ำหนัก เจ็ดจุดสี่ กิโลนะคุณผู้ชมก็ถือว่าน้ำหนักเยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นกว่าเดิมกว่า สองถึงสาม ปีที่แล้วด้วยถือว่าวันนี้ก็คือผมอิ่มแหละแต่ผมก็รู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากครับคุณผู้ชมแล้วนี่ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือขนาดปกติของทางร้านนะครับผมขนาดปกติของทางร้านก็จะมีเนื้อสามชั้นแบบเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้นะแล้วก็มีไข่ครึ่งฟองนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับชามปกติอันนี้ก็คือถ้าใครอยากมาลองกินนะครับผมมากันได้นะครับผมกับร้านเฮียนบรสดีเด็ดนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจของร้านเฮียนบไว้ให้ตรงหน้าจอตรงนี้และใต้ description ด้านล่างเลยนะครับผมคุณผู้ชมสามารถตามผมมาลอง ชิมดูได้นะครับผมว่าผมกินไปเนี่ยไอ้ เจ็ดจุดสี่ กิโลเนี่ยมันโหดขนาดไหนนะครับก็ลองตามกันมาได้นะครับผมวันนี้ผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์จากร้านเฮียนบด้วยที่สนับสนุนค่าอาหารมื้อนี้แล้วก็ทำราเมงให้ผมกินนะครับผมขอบคุณเฮียนบมากๆจริงๆครับวันนี้ไม่ได้เจอเฮียนบฝากขอบคุณเฮียนบผ่านช่องทางนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่กดไลค์กด Subscribe และสนับสนุนผมมาทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หลายคนก็ตอนนี้ก็แข่งกันแบบว่าโอ้โหให้กันเยอะมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทเป็นพันก็มีคือแบบผมดีใจมากและผมขอบพระคุณมากๆจริงๆคุณผู้ชมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะไปทำสถิติอะไรที่ไหนต่อยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับโอ้ยสำเร็จแล้วเว้ย